เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีเนาะจ๊ะเพื่อนๆมื้อนี้น้ำมาอัปเดต หลังจากที่น้ำโพสต์ไปว่าน้ำจะกลับไทยเดือน กุมภาพันธ์เนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าน้ำนะยังบ่ทันได้กลับ เพราะว่าน้ำรอวัคซีนเข็มที่สามนะคะน้ำมี Termin เนาะจ๊ะมีนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ มื้อนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้ว วัคซีนเข็มที่สามนี่ก็เป็นการลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เขาจะ หมออยู่นี่นะคะด็อกเตอร์อยู่นี่เพิ่นจะฉีดให้แบบ เป็นแบบเป็นไขว้ให้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าฉีดไขว้นะมันจะมีการกระตุ้นแรงเนาะจ้ะเนาะโดยส่วนตัวน้ำฉีดสองเข็มผ่านมาคือไบยอนเทคนะคะแต่เข็มที่สามนี่น้ำยังบ่ทันได้หูเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วน้ำก็บ่ได้ถามหมอนะคะ แต่เห็น อันนี้ประสบการณ์ของแม่ย่าเนาะจ้ะเพื่อนๆมีประสบการณ์แบบไหนหรือว่ายังไงก็เขียนมาใต้คลิปข้างล่างด้วยจ้ะเด้อ ประสบการณ์แม่ย่าเล่า แปดสิบหกปีนะคะ สองเข็มเป็นไบยอนเทคเข็มที่สามเพิ่นเป็น มาโดน่านะคะเพื่อนๆแต่ว่าของน้ำกับแฟนนะ ของของแฟนน้ำแล้วเป็นเอ็กตาเซนิกาสองเข็มนะคะเข็มที่สามอาจจะเป็น มาดอนน่าหรือไบยอนเทคน้ำกับโบหูนะคะของน้ำเองเป็นไบยอนเทคนะคะ สองเข็มนอกจากเข็มที่สามอาจจะเป็นมาดอนน่าหรือว่าจะเป็น อะไรอันนี้คือเขายังลุ้นอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆที่ไปฉีดมาเนาะค่ะเนาะมีอาการข้างเคียงจังได หรือมีผลตอบรับจังไดเขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะแต่ว่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาน้ำมานั่งเว้า นางก็เลยไปซื้อ ขนมเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเฮาก็ ไปย่างสูบเฟซบุ๊ก ไปให้อาหาร นกเป็ดแล้วก็หงส์หันษาอยู่กลางป่ากลางดงเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการผ่อนคลายสูบโอโซนธรรมชาตินะคะแล้วก็ คลิปต่อไปได้น้ำจะมามาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะว่า เข็มที่สามของน้ำนี่น้ำยังบ่ทันหูนะคะเพราะว่าน้ำมี Termin อ่า สิบเอ็ดโมงอ่าสามสิบเนาะจ้ะตอนนี้กำลังสิบโมงจ้ะ แล้วก็ขอ <coughs> ก่อนจะไป <coughs> แฟนน้ำแล้วก็ ปิ่นกรอก Formular นะคะแล้วเรียบร้อยเฮาไปถึงเฮากะ อยู่นี่เพราะ มันบ่คือบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆเขาต้องมีนัดก่อนแล้วไปถึงเฮากะ ใช้เวลาบ่โดนจ้ะเพราะว่าเฮามีเฮามีนัดจักโมงเฮากะไปตามที่เฮานัดไว้แล้วก็ Formular จั่งซี้เฮาก็กรอกแล้วเรียบร้อยตั้งแต่อยู่บ้านจ้ะเพื่อนๆ และน้ำก็มี ประสบการณ์แฟนแฟนกับยาสิได้ไปเมืองไทยบ่เดี๋ยวเอาไว้ ให้น้ำกลับมาจากฉีดวัคซีนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้น้ำไปฉีดวัคซีนแล้วน้ำก็จะพาเพื่อนๆไป ให้อาหารสัตว์ป่านะคะสูบโอโซนธรรมชาติเพื่อจะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆถ้าบ่ผ่อนคลายอยู่นี่เป็นโรคประสาทจ้ะทุกมื้อนี้น้ำก็นอนบ่ค่อยหลับนะคะเพราะว่าคิดหลายจ้ะ คิดอยากกลับบ้านนะคะ รอวัคซีนเข็มที่สามแล้วก็บ้านเฮาเนาะค่ะ Test and Go ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ยกเลิกไปแล้ว ยกเลิกไปแล้วนะคะนั่นได้กลับก็อาจจะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนาะค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆ Ja, kann ich noch ein bisschen schön machen, ja? จะเพื่อนๆน้ำจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพิ่นจังสิได้เพื่อนๆเห็นชัดๆมาจากแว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 กแล้วก็ ฮัลโหล Nein, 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 das das besser sagt. พูน ไปจากเพื่อนๆน้ำพับไปมองพุ่นจ้ะ นะนายนายก็ ไปเร็ว ตรงนี้มุมจะสวยจ้ะเพื่อนๆมองชัดด้วยจ้ะ มาลูกมา คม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  อ่า เสียเชิญว่า มีทั้งห่านทั้งหงส์นะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็ดจ้ะ นู่นจ้ะ โอ้ยเป็นอะไรธรรมชาติเป็น Amazing เยอรมนีจริงๆจ้ะเพื่อนๆเหมือนน้ำพูดอะค่ะ คำนี้ใช้ได้ตลอดนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะคะ สูบโอโซนของธรรมชาติเนาะจ๊ะเนาะแบ่งปันอาหารให้กับสัตว์ป่านะคะ อืม แล้วก็แล้วก็อืม <laughs> เขาล้อเล่นกันนะเพื่อนๆเหมือนมนุษย์เนี่ยจ้ะ เขาอยู่เป็นครอบครัวเวลานี่เขาก็ล้อเล่นกันจ้ะ น้ำ น้ำเป็นคนถ่าย <laughs> แฟนน้ำเป็นคนโยนอาหารจ้ะ โอ้ทำไมมันสวยจังเลย